สวัสดีครับ ผม Dark Ranger
ที่ได้
เนื่องจาก ID เก่าของผมนั้นได้ทำการขายไปแล้ว ID นี้ถือว่าเราจะเริ่มใหม่ไปด้วยกันนะครับ อย่างแรกที่มือใหม่ควรทำนะครับ นั่นก็คือการเล่น stage หลัก
กันว่าจะมี
เราจะต้องทำ quest ทำไปเรื่อยๆนะครับ
วันไหน
สำหรับคนที่ต้องการ UID ของ ID นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ในคลิปนะครับสำหรับใครที่อัดแล้วก็ส่งเพื่อนให้ผมบ้างด้วยนะครับ เพราะว่า ID นี้มันต้องการใช้เพื่อนจริงๆนะครับ
วันหนึ่งฉัน
สำหรับใครที่สงสัยนะครับ ผมหายไปไหน 3-4 เดือน ก็เพราะผมมัน move on จาก ID เก่าไม่ได้นะครับ ผมก็เลยเพิ่งมา move on ได้เดือนที่แล้วนี่ครับ ผมก็มาทำ ID ใหม่นะครับ
ย้อนมา ได้ไหม
ผมว่าเราควรตัดภาพไปตอนที่เราฟาร์มเสร็จเลยนะครับ
ฉันตาย
เอาละครับ ตอนนี้เราก็ฟาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
รักฉันรักเธอ
สำหรับใครที่สงสัยครับมือใหม่มันดียังไง มันแจกเกียร์7ดาว1ชิ้น มันคุ้มค่ามากเลยนะครับ
ว่าฉันไม่มี
สำหรับคนที่ถามเข้ามานะครับ บาวอนุบิสธาตุแสงของเดือนนี้นะครับ ผมว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียว โดยเฉพาะ skill 2ของมัน คือต้านพายุน้ำแข็งได้ ความพิเศษกว่านั้นก็คือมันคือ Ranger 9ดาวอีกด้วย สำหรับเกียร์ผมว่ามันได้ยากมากๆเลยนะครับ เพราะว่า ID รองของผมนั้นเปิดไปแล้วนะครับ 1,400 ruby ไม่ได้เลยสักชิ้นเลยนะครับ <laughs> ถือว่าค่อนข้างเกลืออย่างหนักนะครับ เอาเป็นว่าผมกลับมาทำคลิปแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปผมก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ